สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์ฉบับพิเศษพิเศษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องพรหมชาติชะตาของปี 66 นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ตามแบบฉบับของพรหมชาติชะตาทั้ง 12 เรือนนะคะ เป็นการดูแบบกว้างๆค่ะ ในแต่ละช่วงอายุกับคำพยากรณ์ดวงในแต่ละบุคคลนั้นนะคะ เป็นการดูแบบง่ายๆค่ะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะแม่นยำและก็ละเอียดสูงมากเลยทีเดียวนะคะ เอามาเตือนให้ระมัดระวังและก็เป็นเข็มทิศในการวางแผนในแต่ละปีกันนะคะ ดูแบบง่ายๆกันนะคะ ให้ใช้อายุเต็มในการดูค่ะ เช่นอายุ 20 ปีกับอีก 5 เดือนนะคะ ให้เอา 20 ปีบริบูรณ์ค่ะ แล้วนับเริ่มต้นจาก JD นะคะ ผู้ชายค่ะ นับเวียนไปทางขวาค่ะ ผู้หญิงนับเวียนไปทางซ้ายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายค่ะ ให้นับ 1 ที่ JD ค่ะ เวียนไปทางขวานะคะ นับ 2 ที่ฉัตรเงินนะคะ แล้วก็นับ 3 ที่คนคอขาดค่ะ นับ 4 ที่เรือนหลวงนะคะ นับเวียนไปเรื่อยๆค่ะ ทวนเข็มนาฬิกานะคะ นับให้ครบตามอายุเต็มปัจจุบันนะคะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ให้นับ 1 ที่เจดีย์เช่นกันค่ะ เวียนไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็นับ 2 ไปที่ทางนาคราชค่ะ นับ 3 แม่มดนะคะ แล้วก็นับ 4 ที่พ่อหมอค่ะ เวียนไปเรื่อยๆตามเข็มนาฬิกาค่ะ นับให้ครบตามอายุเต็มปัจจุบันนะคะ นี่คือเป็นการเช็คเบื้องต้นค่ะ ว่าปีนี้ตัวคุณอายุเต็มเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตกอยู่ในเรือนอะไรค่ะ ให้ดูคำพยากรณ์ประจำเรือนนั้นๆ ได้สรุปมาให้แล้วนะคะ รวมไปถึงดูตามช่วงอายุด้วยนะคะ ชะตาชีวิตของท่านในปีนั้นนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกันเลยละค่ะ เรือนที่ 11 ค่ะ ถ้าตกแม่มดนะคะ สำหรับผู้ชายที่อายุเต็ม 23 ปี 35 ปี 47 ปี 59 ปี และ 71 ปีบริบูรณ์ค่ะ ส่วนผู้หญิงอายุเต็มค่ะ 27 ปี 39 ปี 51 ปี 63 ปี และ 75 ปีบริบูรณ์นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่เป็นปีที่ดีค่ะ มีความโดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์มหานิยมนะคะ มีคนรัก มีคนหลงค่ะ ทำอะไรมักจะเป็นที่สนอกสนใจของผู้คนรอบข้างค่ะ จะมีชื่อเสียงและโดดเด่นในเรื่องของการของความรักด้วยนะคะ การงานจะโดดเด่นค่ะ มีความราบรื่นมากนะคะ โดยเฉพาะงานในลักษณะงานอิสระค่ะ งานค้างานขาย หรือพวกงานแสดงวงการมายา พวกสื่อโฆษณาต่างๆค่ะ งานในลักษณะแบบนี้นะคะ หรือคล้ายๆแบบนี้ค่ะ จะมีความราบรื่นเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะเป็นปีที่โดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์ค่ะ ไม่ว่าจะไปติดต่ออะไร หรือไปขอความร่วมมือ ขอความช่วยเหลือจากใครๆนะคะ ต่างก็ล้วนแล้วแต่จะราบรื่นจะได้รับการตอบกลับมาที่ดีเลยนะคะ งานค้างานขายมีผลกำไรค่ะ ผลประกอบการงอกงามนะคะ ลูกค้าทั้งใหม่ทั้งเก่าค่ะ เข้ามาเกื้อหนุนนะคะ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะคะ ทั้งงานในลักษณะของงานโฆษณาค่ะ หรือการแสดงต่างเป็นที่ยอมรับค่ะ มีผู้คนมากมายนะคะ รักใคร่ให้ความสนอกสนใจละค่ะ จะมีชื่อเสียงนะคะ มีเครดิตเป็นวงกว้างค่ะ ในวงสังคมของงานของคุณนั่นเองนะคะ ส่วนงานประจำค่ะ หรืองานในองค์กรถือว่าดีนะคะ ไปได้เรื่อยๆค่ะ จะมีมิตรดีๆในที่ทำงานค่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะคะ จะมีคนแอบช่วยเหลือค่ะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่แอบผลักดันอยู่เบื้องหลังนะคะ แบบลับๆค่ะ แต่พวกขี้อิจฉาหรือศัตรูในที่ลับเองก็ยังมีอยู่นะคะ ยังไงก็ต้องระมัดระวังค่ะ ยังไงก็ต้องอยู่ให้เป็นก็แล้วกันนะคะ ถ้าอยู่เป็นก็ราบรื่นค่ะ แต่ถ้าทำตัวเด่นมาก จนเกินหน้าเกินตาจะเป็นภัยนะคะ จะเกิดความวุ่นวายขึ้นในที่ทำงานค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของคนนี้ล่ะค่ะ การเงินการทองนะคะ ถือว่าไม่น่าห่วงหรอกค่ะ เพราะเป็นปีที่พอจะมีโอกาสได้สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีพอสมควรนะคะ แต่ต้องบอกว่ายังต้องขยันและอดทนค่ะ เพราะโชคลาภเหล่านี้นะคะจะเข้ามาค่ะ ยังคงต้องพึ่งพาจากน้ำพักน้ำแรงของเจ้าชะตาอยู่นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลอะไรหรอกค่ะ ปีนี้หากินเก่งอยู่แล้วค่ะ เสน่ห์พารวยค่ะ เสน่ห์จะพาความมั่งมีนะคะ พยายามแต่งตัวให้ดีค่ะ มีสง่าราศีเข้าไว้นะคะ พูดจาดี เจรจาไพเราะโอกาสจะฟั่งพูเข้ามาไม่น้อย จะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ ส่วนความรักนั้นนะคะ คนโสดจะได้พบคู่ค่ะ จะมีคนถูกอกถูกใจอยู่พอสมควรเข้ามานะคะ เผลอๆความสัมพันธ์จะค่อนข้างจะรวดเร็วอยู่พอสมควรค่ะ แป๊บเดียวเครื่องสตาร์ทติดปุ๊บเลยค่ะ เรียบร้อยไปซะแล้วค่ะ จะเป็นซะแบบนั้นล่ะค่ะ แต่ถ้าถามถึงความมั่นคง ยังไม่มีมากนักในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องได้ใช้เวลาคบหาดูใจกันไปอีกสักพักหนึ่งเลยล่ะค่ะ แต่อย่างไรก็ขอให้ระมัดระวังคนที่มีพันธะแล้วนะคะ หรือมีคู่ครองอยู่แล้วล่ะค่ะ เขาจะเข้ามาหลอกหรือเข้ามามีความสัมพันธ์ด้วยในส่วนนั้นนะคะ ก็ดูให้ดีก็แล้วกันค่ะ ส่วนคนมีคู่แล้วนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของมือที่3ค่ะ หรือมีปากเสียงจุกจิกกันอยู่บ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องหึงหวงนะคะ พ่อแง่แม่งอนนี่แหละค่ะ ระมัดระวังให้ดีนะคะ ประคับประคองกันไปก่อนนะคะ แต่ถ้าหันมาโฟกัสเรื่องของการของงานนะคะ เรื่องของการทำมาหากิน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ เป็นมือเป็นแขนเป็นขาให้ซึ่งกันและกัน อันนี้จะดีมากกว่านะคะ อย่าพยายามไปหมกมุ่นกับเรื่องของอบายมุขให้มากเลยนะคะ ของไม่ดีถ้าเอามาจับไว้นะคะ ติดมืออย่างแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเผลอเอาไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะคะ ระมัดระวังกับตัวกับใจได้ยากนะคะ แม้แต่เรื่องของคุณไสยมนต์ดำค่ะ พวกนี้ก็ตามค่ะ พยายามอย่าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะเข้าตัวได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นสายขาว เน้นทำบุญเข้าวัดเข้าวานะคะ ไปอาบน้ำมนต์อะไรนะคะ พวกเหล่านี้ล่ะค่ะ สนับสนุนเต็มที่เลยนะคะ ภายในปีนี้นะคะ แนะนำให้หาเวลาว่างไปอาบน้ำมนต์ค่ะ หรือรับน้ำมนต์บ่อยๆนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะต้องคุณไสยมนต์ดำค่ะ โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ เช่นพวกลมเพลมพัดพวกนี้ล่ะค่ะ มักจะมีเข้ามานะคะ มักจะมีเข้ามาดึงดูดพลังบวกในตัวคุณออกไปค่ะ และชีวิตคุณจะมีแต่คำว่าซวยกับซวย มีแต่เจอปัญหานะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าปีนี้ตัวคุณเองนะคะ มีแต่อุปสรรค มีแต่ปัญหาเยอะจัง หาเวลาว่างเข้าวัดค่ะ เข้าไปรดน้ำมนต์ เข้าไปทำบุญทำทานนะคะ สร้างบุญบารมีเข้าไว้จะเป็นการดีนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือคำพยากรณ์พรหมชาติชะตาทั้ง 12 เรือนค่ะ เอาไว้เป็นเข็มทิศของชีวิต ไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ความสำเร็จจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละบุคคลไปนะคะ หากตกดีก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นไปเสริมบารมีขึ้นไปอีกนะคะ หากตกเสียให้พยายามนำไปแก้ไขปรับปรุงค่ะ และคอยเฝ้าระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะ เพื่อความสงบเพื่อความปลอดภัย ให้พบเจอความสุข ความเจริญรุ่งเรือง และมีความสงบสุขในชีวิตด้วยนะคะ และขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศประกาศว่าฤดูหนาวก็จริง แต่ยังมีร้อนกับฝนอยู่นะคะ ระมัดระวังด้วย อากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะโหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกคน